ว่ากันว่าโลกจะเหวี่ยงคนที่เหมือนกันเข้าหากัน แต่ที่เจอที่เนี่ย ดูดิ เหวี่ยงแต่คนแบบเนี้ย
ที่ฮักกับที่พักมันมีแค่เส้นบางๆกั้นอยู่ ส่วนกองไฟบ่มีฟืนมันก็ดับ ความฮักบ่มีใจมันก็จบ
I don't understand what you say. Hey guy, what's up? What's your name?
เอ็มจอย เป็นคนอีสานเว้าอังกฤษบ่เป็นจักคำเดะนี่
ซุมหมาทั้งหลาย ฟังข่อยแล้วเงียบ
โธ่คนหยังมาเก่งแท้สั่งหมาหยุดหอนได้
ไม่ใช่เสียงหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวคนตัวนี้ ก็บอกแล้วผีโพงอะมันบ่มี
ผู้สาวตัวนั้น
คนแรกที่เจอเลย บอย หนุ่มอีสาน หล่อ ล่ำ ไอเนี่ย เอะอะอะไรก็ชอบถอดเสื้อ เรียนคณะเทคโนโลยีการเกษตร ไม่ใช่แค่เรียนกับสัตว์อย่างเดียวนะ คุยกับสัตว์รู้เรื่องอีก เลิกเอาไฟฉายส่องหน้าสักทีนะปะไร้มารยาทจริงๆเลย
ปะติโธ่กูละเงิด
จ่อย อีตาฝรั่งเนี่ย หล่อซะเปล่า แต่ไร้มารยาท
เที่ยหลังอะคันเหงามาอมคนนี่ก็ว่ามันผีหลอกดีแท้ผีบ้า
อีฝรั่งบ้าเนี่ย เป็นหนุ่มวิศวะคอมพิวเตอร์ หน้าเป็นฝรั่งแต่ใจเป็นอีสาน เขาหลงใหลในเครื่องจักรกลที่ผลิตจากมือมนุษย์ แล้วก็ชอบทำเป็นมีน้ำใจไปช่วยคนอื่นๆด้วยเทคโนโลยี เพราะเชื่อว่าเปลี่ยนแปลงธรรมชาติได้ หึ คิดไปเองอะดิ คนต่อมา นบ หนุ่มอีสานหัวใจอินเตอร์ พูดไทยคำอังกฤษคำ เรียนวิศวะเครื่องกล ไอเนี่ยคู่หูที่แตกต่างของจ่อยเลยแหละ
ไอ้บักปึกปะ
เชฟ
ปะ
เชฟ
ปะหยุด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 มึงสิเล่นหามยังสิไปหรือว่าไปเฮ้ย
คนที่สี่ ก้อย เพื่อนสาวหน้านิ่ง คณะเทคโนโลยีการเกษตร คณะเดียวกับฉันเอง ก้อยเองอ่ะก็รักธรรมชาติ ถึงจะไม่ค่อยพูดนะ แต่แค่มองตากันก็เข้าใจเล่า เอ้า จะไปไหนอ่ะ เราชื่อเนียนะ มันขอโทษด้วยนะที่ทำให้พวกเธอตกใจอ่ะ และฉันเอง เนีย ด้วยความที่คุยกับต้นไม้รู้เรื่อง อยากทำงานที่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติ และอยากมีฟาร์มเป็นของตัวเอง ฉันเลยได้มาที่นี่ เพราะฉันเชื่อว่าการลงมือทำแม้มันจะเหนื่อยจะหนักแค่ไหน แต่มันก็คงไม่ยากเท่าไหร่หรอก
ปลูกไม่ลองมาขึ้นติอะซื้อมาให้
ไม่โตสักทีอ่ะ ตอนนี้ก็ไม่คุยกับเราแล้วด้วย
ต้นไม้หยังมันเว้านำคน คันบ่ขึ้นน่ะ ไปใส่ปุ๋ยใส่น้ำพู้นน่ะ มันจั่งสิขึ้น
ก็ทำทุกทางแล้วอ่ะ แต่มันก็ไม่โตสักที บางทีมันก็อยู่ที่สภาพจิตใจของมันด้วยนะ ตอบเราหน่อยดิ ตอบเราหน่อยได้ไหมอ่ะ
ต้นไม้หยังมีจิตใจ หาเว้า
ก็จริงแหละที่ต้นไม้มันไม่มีจิตใจอ่ะ
ระบบที่กูเขียนกูว่าสุดยอดแล้วเดะ แต่เป็นหยังมันคือออกมาบ่ดีเลย
Don't worry my friend ถ้า you believe มากพอ มันต้องได้ดิวะ
บางทีกับบางสิ่งบางอย่างอ่ะ เราต้องใช้ใจแล้วก็เข้าใจมันจริงๆ
แม่จะเฮ็ดเป็นแท้นี่เฮ็ดเป็นลูกผู้ใดมานั่นว้ายฝรั่งผู้ใดลูกเจ้าอยู่บ่บ่แม่นลูกข่อยเด้อเจ้าบ่ยาลูกแม่ใหญ่นั่น
หม้องนี้มีสุดยอดฝีมือเฮ็ดผ้าไหมแพรวาบ่ครับ ฝากตัวนำเด้อครับ
เป็นจะได้อยู่บ่ได้ ได้
ดูธรรมชาติรอบตัวของเรานี้สิ มันคงสวยกว่านี้เนาะ ถ้ามนุษย์ไม่ทำลายมันทิ้ง
ก็ญ้อนคนเรานี่ เทคโนโลยีหลายขึ้น มันก็สะดวกสบายขึ้นว่าคัน มันเป็นเรื่องปกติเดะที่สิได้อย่างแล้วก็เสียอย่าง
บางทีเราต้องเข้าใจต้นตอของปัญหาจริงๆไง
ก็บอกแล้วสิสร้างเทคโนโลยีมาพัฒนาขึ้นเอง
ยิ่งพัฒนาเยอะยิ่งทำลายโลกไงเข้าใจปะ
Stop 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 Calm down We are friends You okay?
เซาๆๆแยกย้ายแยกย้ายมื้อนี้มื้ออื่นจะว่ากันใหม่มื้อนี้เริ่มเว้ากันบ่รู้เรื่องแล้ว
ฉันทำพังหมดแล้วเมลอน มันคงไม่มีวันนั้นอีกแล้วอะ
อีกกี่สิบปีอะความคิดเราก็เข้ากันไม่ได้หรอก
นายไม่เชื่อแรกมันก็เจ็บอยู่สละ
มิตรภาพมันดีเดะ แต่บางคนก็ยังบ่ใหญ่พอที่จะรักษามันไว้
ถ้าความเชื่อมันทำลายความสัมพันธ์ แล้วความเชื่อนั้นมันจะมีความหมายอะไร
แล้วพวกเราจะมาที่นี่ทุกปีนะ สัญญาว่า
สัญญา
เธอคือเพื่อนร่วมฝันที่มีในหัวใจ ฝันที่ไกลในความเป็นจริงแต่หากเราจับมือจูง
การลงมือเฮ็ดอะ มันก็เมื่อยอยู่ล่ะแต่คันเราคิดเบิ่งดีๆอะ เราก็ได้อิหยังที่มันดีๆขึ้นมาเดะเนาะ
ทางท้อเหนื่อยยังมีเพลงนี้ที่เราจะร้องไปด้วยกัน ถ้าเธอยังมีลมหายใจและยังเชื่อในสิ่งนั้นเข้ามาที่ฉัน
คนไร้หัวใจ
คันเราไร้หัวใจอะเราบ่มายืนหม้องนี้ดอก
เพราะเธอน่ะคือบุคคลที่ใช่ และเป็นอะไรที่ใจฉันเชื่อ เพราะเธอที่ทำให้ใจฉันรักไม่เหลือทำให้มีพลังล้นเหลือเฟือจะทำให้ฝันนั้นเป็นจริง
บางทีกับบางสิ่งบางอย่างอะ เราต้องใช้ใจแล้วก็เข้าใจมันจริงๆ
Joy, what what happened?
จักมันเป็นหยังดอก
จอยจอยรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทบ่ติดเลย
ทำไมไม่ใช้
หยุดหยุดหยุดมึงหยุดเลย มึงนี่สิถอดหยังกระดอกกระเดียนี่ฮึ ฮะ อดใจบ่ไหวแล้วเด้
Stop, stop, stop. Stop, stop, stop.
ไม่มีอะไรจะทำไม่ได้ ถ้าเรายังเชื่อในสิ่งที่ใช่ ขอเพียงให้เธอได้ใส่ความรักลงไปไม่เกินที่ใจจะคว้ามา เพราะเธอน่ะคือบุคคลที่ใช่ และเป็นอะไรที่ใจฉันเชื่อ เพราะเธอที่ทำให้ใจฉันรักไม่เหลือทำให้มีพลังล้นเหลือเฟือจะทำให้ฝันนั้นเป็นจริง